แนวกินลูราปันใดกระสู่แนวกินเก่าๆของอีพอ,อีแมฮาบ่ได้ดอกแนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนวเพื่อนกระหามาะเห็ดมะปวงให้กินได้หลายเมนูอาหารเล่นลูระดับขึ้นห่างทรงขามน้ำขามทะเลขามประเทศสุดไทยมันก็ยังสู่แนวกินบานๆแนวกินเก่าก่อนที่เพื่อนพากกินบ่ได้จักเถื่อแนวกินของบ้านเฮามันมียูสมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในปลาในทงไฮทงนะไทยบ้านกะหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ย้งมงานบุญงานผักแขกเพล่นกระพาะกันเห็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่หับน้องแนวกนินบ้านหลายยางไก่เป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแซ่บหลายแนวกินหลายยางกับไก่เป็นแนวกินโฮมค้นเอิญโม่เอิญพวกมากินแนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวาเวลาสผพานไปโดนปานใดเฮากับ,บ่เคยลืมมักคนละย,ยางต่างคนละพื้นที กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเสื้อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพทินฐานแสบคนละแบบเฮ็ดกันคนละวิธีบุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแสบของไผ่ของมันผาคเหนือเฮ็ดกินแบบนั่นภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ภ่ากลางตะวันออกกินต่างกันเฮากินน้ำกันได้สุยางแต่สุดท้ายซึเป็นคนทางใดกันแ